โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็หลังจากที่พี่โค spoil มา สาม ตัวคือเป็นคูโบโอโม แล้วก็ลุกแมนใช่ไหม ผมยังไม่ดูค่าพลังเลยนะ แต่ลุกแมนเอาจริงๆมันเก่งทุกตัวนะเกมเนี้ย ไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ โอเค เปิดมาที่ตัวแรกเลยอดัมอาร์มสตรองเป็นครีเอทีฟว่ะร่างเนี้ย แต่ว่าอาร์มสตรองจริงๆการ์ด standard มันก็เป็นตัวเพชรในตมนะ ฟอร์ม standard ถนัดเท้าเดียว เท้าขวา วิ่งดี dribbling ดี finishing แปดสิบแปด เอาเสียแวนเน็ตแปดสิบแปด เอาจริงก็คือกองหน้า off style เก่งมากๆเลยตัวเนี้ย ข้อเสียก็คงเป็น skill ที่มัน มันก็คือ skill กองหน้าธรรมดา ไม่ได้มี skill เล่นท่าอะไรอย่างนี้เลย มี acrobatic finishing fighting spirit first time shot long range curler ไม่มี long range shooting แต่ค่าพลังมันเหมาะกับเล่นกองหน้ามากๆเลยนะสำหรับผมเนี่ย วิ่งไว dribbling มี ยิงคม physical contact เจ็ดสิบ ก็ตัวเล็กอะ่ะ วิ่งจุดจูดจัดเลยนะ อดัมอาร์มสตรองตัวเนี้ยครีเอทีฟเอาจริงผมคงไม่เอามาเล่นปีกนะ มันไม่มี skill ส่งด้วย ผมก็คงเอาไปยืนเป็นกองหน้า off style ตรงนี้เอาจริง ใช้งานได้ดีเลยนะ อดัมอาร์มสตรองตัวเนี้ยค่าพลังอย่างเจ๋ง มาใช้งานได้เลยตัวแรกอาร์มสตรอง ตัวต่อไปก็โดมินิกโซลังกี้ goal poacher ฟอร์ม standard นะ ก็เอาจริงค่าพลังก็สวยมากเลยนะ dribbling จริงๆ กองหน้าสไตล์นี้ตัวสูงร้อยแปดสิบเจ็ดอ่ะ อาจจะน้อยหน่อยอาจจะน้อยไปหน่อย physical contact ดี speed แปดสิบเก้า ดี ยิงคมนะขอดู boost หน่อยดิ โอ้ acceleration มันหายไป สามเอาจริงๆก็เห็นผลอยู่นะ finishing เหลือ แปดสิบแปด เลยเหรอ แต่ว่า skill ก็มี double touch มีไม่มี acrobatic finishing ด้วยนะโซลังกี้ long range curler ไม่มี long range shooting มี dipping shot double chip shot control rising shot สำหรับโดมินิกโซลังกี้ที่ speed มี acceleration แปดสิบเอาจริงๆก็อาจจะน้อยไปหน่อยจริงๆแหละ dribbling แปดสิบ โอเค finishing แปดสิบแปด ก็โอเค skill ก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับกองหน้าแล้วล่ะ มี heading ไหม มี heading แต่ว่าไม่มี aerial แต่ว่าถ้าเล่นหน้าเดี่ยวผมว่าโซลังกี้อ่ะเก่งนะ ใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าเล่นหน้าคู่ไปเอาอาร์มสตรองตัวเมื่อกี้ดีกว่าถ้าได้ทั้งสองตัวนะสำหรับโซลังกี้ตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ มาใช้งานได้แต่ว่าผมให้อาร์มสตรองดีกว่าว่ะ โอเค ต่อไปมันชื่อนิโคโลซาโวนาก็น่าจะใช่นะ offensive wing back แบ็กบุกขนาดสองเท้าร่างนี้แต่ว่าเล่นได้ข้างเดียวแหละ speed ดีอ้ำช้าว่ะจริงแบ็กบุก speed ประมาณนี้มันช้า แต่ก็เข้าใจอายุยังน้อยค่าพลังน้อยมากเลยแต่ defense ประมาณนี้พอแล้วเปิด แปดสิบ ยิง เจ็ดสิบสอง แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสุดสักทาง เพราะค่าพลังมันน้อยจริงเนี่ย โอ วี อาร์ มัน เก้าสิบสี่ skill ดีนะ มี man marking มี pinpoint มี blocker long range curler มี first time shot interception อะไรพวกนี้สำหรับแบ็กบุก skill แค่นี้เอาจริงผมก็พอนะ มี pinpoint มี man marking แถมมาให้นิดหน่อย แต่ว่าค่าพลังมันน้อยไปจริงๆ ถึงจะถนัดสองเท้าก็เถอะนะ ตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ มาเฉยๆเลย โอเคต่อไปมันชื่ออะไรอะโคคิโคกิโอกาวะอะไร ถนัดสองเท้า goal poacher อืมถนัดสองเท้าฟอร์ม standard ค่าพลังน้อย น้อยจริงๆกองหน้า ค่าพลังสำหรับตำแหน่งกองหน้าก็คือแพ้อาร์มสตรองกับซองกี้เมื่อกี้แต่ skill มัน skill มันเยอะขนาดนี้เลยวะ skill โคตรโหดเลยว่ะ มี Marseille Turn มี Sole Control แต่ว่าไม่มี double touch จริงๆ แต่ skill กองหน้า heading aerial skill กองหน้าสำคัญสำคัญนี่ครบเลยนะ มันก็คือเลวานดอฟสกี้นี้แต่ว่ามีพวก Marseille Turn แถมมาให้แต่ค่าพลังมันน้อยไปจริงๆ ตัวนี้ถนัดสองเท้า ถ้าตัวนี้มาค่าพลังพอๆกับไอ้พวกฟูรุฮาชิอะไรพวกเนี้ย ผมไม่ใช้งานได้เลยนะ แต่ว่ามาค่าพลังมันน้อยไปจริงเสียดาย ผมให้เฉยๆนะตัวเนี้ยแต่ skill มันเยอะเกินไปจริงๆว่ะ มาเฉยๆ แต่ดีกว่าไอ้แบ็คของยูเว่เนี่ยแหละ โอเค ต่อไปก็เป็นมาร์ติเนสของคิโรนาแบ็คบุกฟอร์ม standard ถนัดเท้าเดียวเท้าขวา วิ่งดี speed ดีอะไรพวกนี้หมดเลยนะ ค่า defense ก็ดี เปิดก็ดี dribbling ก็โอเค ค่าพลังค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับแบ็คตัวบุกของผม ส่วน skill มี double touch ไม่ได้ติดโอ้โห มันไม่มี pinpoint มี one touch pass แต่ไม่มี pinpoint นี่เกิดมาเป็นปีก หรือเป็นแบ็คนี่เสียชาติเกิดด้วยว่ะเกมเนี้ย ถ้ามันเพิ่ม skill เป็นการ์ดธรรมดาได้นะ มันใช้งานได้นะตัวเนี้ย แต่ว่าการ์ดเขียวมันเพิ่ม skill ไม่ได้ ตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ มาเฉยๆ ต่อท้ายตัวนี้เลย โอเค ต่อไปก็เป็นตระกูลซิมิโอเน่ ฟอร์ม standard เป็น hole player ตำแหน่งมันแปลกว่ะ เพราะว่าสงสัยว่านัดนี้อาจจะลงเป็นเออใช่ลงเป็นปีกขวาต่ำ speed ดี dribbling ดี finishing ดี ตัวนี้มันต้องเล่นกองหน้ามาก่อนบอกว่าค่าพลังประมาณเนี้ย กองหน้านี่โอเค แต่ว่าถ้ามาเทียบกับไอโซลังกี้กับอาร์มสตรองก็ก็แพ้นะ ค่าพลังอะ่ะเรื่อง contact ดี ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบสี่แต่แต่ skill มันของแท้ว่ะ เอาจริงมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับยอเรนเต้นะตัวนี้แต่เป็นยอเรนเต้ที่มันมี double touch มี through passing ไม่มี pinpoint จะเล่นปีกขวา ก็เล่นยากอยู่ไม่มี skill เปิด ต้องตัดยิงแต่ hole player ปีก hole player มันก็ลงต่ำแล้วก็มันไม่ได้ยืนถ่างอะไรขนาดนั้นนะ เล่นปีกขวาต่ำเอาจริงผมว่าเล่นไม่ไหวว่ะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นกองหน้าถูๆไถๆได้อยู่นะ แต่จริงๆมันก็เก่งไม่เท่าไอ้สองตัวที่ผมให้ไปแหละสำหรับซีมิโอเน่ผมให้เฉยๆว่า skill มันดีจริงนะ แต่ว่าตำแหน่งเล่นมันน้อยเอามาเล่นปีกสูงถามว่าโอเคไหมเอาจริงผมว่ามันมีตัวอื่นที่เป็นทางเลือกที่ดีกว่านี้นะ พวกตัว standard แล้วถ้าร่างนี้มัน เอ็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะ ผมก็คงให้ใช้งานได้นะ แต่ว่ามันเล่นในตำแหน่งแปลกๆอยู่ มาเฉยๆ แต่ว่าผมให้เป็นตัวที่สองของเฉยๆ โอเคตัวต่อไปมันชื่อว่าอะไรอ่ะ มันชื่อว่าเคอร์เกสใช่ไหมอืมนี่แหละ มีลอสเกอร์เกสเคเกสอะไรก็ว่ากันไปบอลมัด แบ็กซ้าย วิ่งดี defense ประมาณนี้โอเคแล้วแบ็กบุกเนี่ย โอ้โห แล้วเปิด โอ้โห แล้วค่าเคิร์ประมาณนี้ แต่ว่ามันติด boost ใช่ไหมอืม ถ้าไม่มี boost ก็เก้าสิบเก้าสิบ เปิดคมอยู่ดีแล้ว dribbling ประมาณนี้กับ speed ประมาณนี้ก็วิ่งไวค่า defense ก็โอเคสำหรับแบ็กบุกขอ pinpoint โอเค มันมีทั้ง pinpoint through passing man marking interception fighting spirit เอาจริงใช้ได้นะตัวเนี้ย speed จริงๆ speed เก้าสิบ ก็อาจจะช้าไปแต่ว่ามัน acceleration มันก็ เก้าสิบ ด้วย ค่า dribbling ที่มันมีผลต่อการเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ก็ทำให้ไวขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วเปิดคมเนี่ย แปดสิบแปด ตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ มาใช้งานได้อยู่ข้างหลังโซลังกี้เลย โอเคตัวต่อไปโกของนี้มันชื่ออะไรมาซินบูก้าเบลก้าอะไรอ่านผิดก็ขออภัยนะ ฟอร์ม standard jump เจ็ดสิบเอ็ด ก็น้อยไปอยู่แหละ ค่าพลังโก อืม น้อยนะ เอาจริง ค่าพลังโกหลังๆมาแต่ตัวที่ไม่ค่อยจะจี๊ดจ๊าดมาเลย มี high punt ไม่มี low punt ด้วยก็ออกบอลช้าอยู่นะ ไม่มี low punt ค่าพลังประมาณนี้จำแค่นี้ฟอร์ม standard ด้วยก็เฉยๆนะโกอ่ะ มาเฉยๆอีกตัวเลย โอเคตัวไปก็เป็นทาเกฟูสาคูโบะเลยนะ ฟอร์ม Unwavering prolific ถนัดเท้าซ้าย prolific dribbling ดีเอานี่ผมยังไม่ได้ใส่ boost ใส่ boost ก็เอาจริงก็ไม่ได้แตกต่างมากเลย speed จาก แปดสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบเอาจริงก็หายไป สาม แต่ว่าค่าพลังอย่างอื่นมันโคตรโหดเลยว่ะคูโบะ มันเป็นลูกรักพี่ Konami จริงๆว่ะ วิ่งก็ไว dribbling ก็ได้ ยิงก็คม finishing แปดสิบห้า คมกว่าโยนนะครับ ทีมผมอีก ผมว่าเอามาเล่น เอ เอ็ม เอฟ off style อ่ะโคตรสุดเลยนะคูโบะตัวเนี้ย skill ก็สรรพคุณมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าคูโบะแล้วว่า touch long range curler มี pinpoint มีทั้ง through passing เอาจริงคูโบะตัวนี้แม่งสุดโหดจริงๆว่ะของแบ็คถึงว่าจะมาเป็น prolific เล่นแค่ปีกสูงไม่ off style ก็เถอะนะ แต่ว่าค่าพลังมันเอาไปเล่น off style ก็ยังเก่งไง เอ เอ็ม เอฟ อะไรพวกนี้ เอส เอส ก็เล่นได้นะ เพราะว่ายิงคมแล้วก็ speed ก็มี dribbling ก็ได้ โอ้โหคูโบะนี่ยอมยิงสุดโหด มาคูโบะสุดโหด ตัวต่อไปก็ดานี่โอโมซ้ายห้าขวาห้า hole player ร่างนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งไวอยู่นะ โอโมแปดห้าเก้าสิบเอาจริงๆไวอยู่นะ hole player เอ เอ็ม เอฟ แค่นี้ผมพอละ dribbling tight possession ball control อะไรพวกนี้ก็โอเค ส่งดี แปดสิบแปด ยิงก็คม แปดสิบหก แล้วส่วน skill ดูดิ มีทั้ง double touch long range curler long range shooting มี pinpoint มี through passing เอาไปเล่นปีก off style แล้วถนัดสองเท้าอะโยกไปเล่นเอามาเปิด ถึงค่าเปิดจะน้อยแต่มันยังมี skill ช่วยอยู่ไง พอไหวอยู่ skill ก็ดี speed ก็พอได้ dribbling ก็ได้ยิงก็คม แล้วเป็น hole player ด้วยนะ เล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้ไม่ off style ด้วยถนัดสองเท้าด้วย ก็สุดโหดอีกตัวว่าแต่เชียงเดียวเลยก็คือฟอร์มมาแหละ ตัวนี้มันเป็นฟอร์ม standard ถ้ามันเป็นฟอร์ม unwavering นะ จะเจ๋งกว่านี้เยอะเลยอะแต่ว่ายังไงก็อย่างนี้ก็สุดโหดอยู่ดีแหละ มาสุดโหด เอาจริงดีกว่าคูโบะนะสำหรับผมนะ และก็ตัวสุดท้ายของแพ็คนี้ก็เป็นอเดโมล่าลุกแมน hole player เอส เอส ถนัดสองเท้า ฟอร์ม unwavering วิ่งไว dribbling ดี ยิง แปดสิบห้า ก็ hole player เอส เอส อ่ะ นี่คือค่าพลังที่แบบว่า เอส เอส คือโคตรสุดโหดสำหรับผมเลยนะ ผมเล่น เอส เอส นะในทีมอ่ะ ค่าพลังประมาณนี้ก็คือเจ๋งมากๆแล้วขอดู skill หน่อย double touch long range curler long range shooting chop turn มี through passing ด้วย มี super sub มี sole control โอ้โห แต่ว่าถ้าใครเล่น เอส เอส นะ ไอ้ลูกแม่นตัวนี้นี่คือของแท้นะในทีมเลยอะ skill ก็ก็คือโคตรสุดเลยจริงๆ ลูกแม่นอะก็สำหรับลูกแม่นที่เป็น เอส เอส Hole Player speed ดี dribbling ได้ยิงก็ดี ถนัดสองเท้า ฟอร์ม unwavering skill เล่นท่าก็มี skill ยิงก็มีและ skill ส่งก็มีก็สุดโหดนะ อีกตัวหนึ่งเลยเออและนี่ที่สังเกต สาม ตัวที่มัน spoil มานี่ก็สุดโหดของแพ็คหมดเลยนะ แต่ว่าลูกแม่นเอาจริงผมให้ เอาจริงดีกว่าคูโบว่ะ แต่ว่าโอโมคือดีที่สุดของแพ็คแล้วสำหรับผม โอเค ทุกคนก็จบไปนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week รอบนี้ก็ สาม ตัวที่ spoil มาก็อยู่เป็นสุดโหดสามตัวเลยนะ แต่เอาจริงผมเสียดายลุคแม่นไปนิดนึงอ่ะ ผมว่าค่าพลังเกมรุกมันอาจจะยังมากได้กว่านี้นะ แต่มันก็ยังดูแบบกักๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าถามผมว่าอยากได้ตัวไหนของแพ็คนี้ผมอยากได้อาร์มสตรองนะอดัมอาร์มสตรองตัวอื่นได้มาผมก็เฉยๆอ่ะ แต่อาร์มสตรองก็คืออยากได้จริงอยากเอามาลองใช้ดูเนี่ยเขาว่าเพชรในตมเนี่ยเหรอตัว standard อ่ะ ก็มันเดินมาทุกคนที่ผมจัดอันดับไปทั้งหมดแต่ไม่ต้องเชื่อนะ เพราะว่าเปิดได้ตัวไหนก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อน แต่ละคนมันมีนักเตะที่เข้ามือไม่เข้ามือไงไม่เหมือนกันนะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on.